อืม
เนี่ยรีบไปก็พอแล้วมั้ง
ปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้ ตัวนี้คือปาท่องโก๋ที่กินกับน้ำเต้าหู้นะครับซึ่ง ชิ้นจะไม่ค่อยใหญ่ครับชิ้นหนึ่งก็ไม่ใหญ่มากครับ สองตัวห้าบาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสองตัวห้าบาท
แบบนี้ไม่มีไส้ครับ แบบมีไส้ทำตอนไหนครับ
แบบนี้จะต้องตอนนี้เลยค่ะตอนนี้เลยค่ะลงแล้วค่ะลงกระทะเลยทอดปลาเลยทอดปลา
อ๋อจะทำเลยใช่ไหมฮะ อ่า ครับ นี่น้ำมันเดือดเดือดร้อนๆนะครับนี่น้ำมันร้อนแล้วนะครับ น้ำมันนี่ทอดยังไงครับไฟปานกลางหรือไฟแรงครับ
ต้องต้องไฟกลางๆหน่อยไฟไฟแรงไปก็ไม่ได้
ประมาณกี่นาทีการทอดแต่ละครั้งเนี้ย
ประมาณสิบห้านาที
สิบห้านาทีต่อทอดต่อละครั้งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะสองครั้งสิบห้านาที
โอ้สิบห้านาที ไฟปานกลางนะครับ ร้านอยู่ตรงไหนพูดได้เลยนะครับ
ร้านอยู่สิงห์ทวี หลังโรงพยาบาลบางมดพระรามพระรามสองค่ะ
ครับ
ซอยสี่สิบสามเข้ามา ประมาณเข้ามาถนนใหญ่ประมาณสองร้อยสองร้อยเมตรค่ะ
ประมาณกี่โมงเริ่มเปิดแล้วครับ
บ่ายบ่ายสองบ่ายบ่ายสองครึ่งประมาณบ่ายสามบ่ายสาม
อ๋อบ่ายสามถึงค่ำๆเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ ยังไงถึงว่าสุกแล้วครับมันจะออกเหลืองๆไหมฮะ มันจะออกยังไงฮะหรือเกรียมๆหน่อยถึงจะอร่อย
ใช่เดี๋ยวถ้ามันเกรียมๆหน่อยมันจะอร่อยกว่า
ผ่านไปประมาณสามนาทีแล้ว โอ้ทอดนานนะสิบห้านาทีนี่เริ่มเหลืองแล้วเริ่มเหลืองแล้ว แป้งปาท่องโก๋ทำจากอะไรบ้างครับส่วนผสม
แป้งแป้งกับแป้งค่ะแป้งข้าวเจ้าแป้งสาลี
แป้งอเนกประสงค์ไหมครับมีไหมฮะ
มี มีมีหลายอย่างเลยค่ะ
อ๋อหลายอย่างมีแป้งอเนกประสงค์ แป้งข้าวเจ้า มีแป้งข้าวเหนียวไหมครับ
ไม่มีค่ะข้าวเจ้าข้าวเจ้าอย่าง
อ๋อไม่มีข้าวเหนียวนะ อ๋อไม่ข้าวเจ้าอย่างเดียว
ก็ข้าวเจ้าก็พอจะไม่ใช่ก็อีก แป้งนึงก็เป็นแป้ง เอ่อ เขาเรียกว่าแป้งอะไร บอกไม่ถูก
ปาท่องโก๋เริ่มเหลืองแล้วครับอ่า ถ้าเหลืออีกหน่อยก็เริ่มกรอบแล้วใช่ไหมฮะเนี่ยดูดูเริ่มเหลืองแล้วฮะขอบขอบเนี่ย
ใช่ค่ะ
ต้องพลิกเรื่อยๆเนี่ยพลิกเรื่อย
ค่ะได้เลยเนี่ย
ๆอ่าเริ่มทานได้แล้วใช่ไหมครับเนี่ยสีออกแล้วครับเนี่ย
ข้างนี้ได้เลย เดี๋ยวมา
อ่าร้อนๆเลยฮะ
ถ้าอีกข้างหนึ่งเข้ากันก็เอาออกได้เลย สวัสดีค่ะอันเนี้ยรับอะไรไหมคะ
อ่าเริ่มเหลืองแล้วครับ